ดูภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะได้มีการลงพื้นที่นะคะมาตรวจติดตามการดำเนินงานในการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในเขตพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะ ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.แม่เมาะจังหวัดลำปางนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมคณะค่ะได้ลงพื้นที่มาร่วมประชุมกับคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับปัญหาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากกระบวนการผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าถ่านหินลิกไนท์พบว่าในช่วงหน้าแล้งนะคะปริมาณน้ำกักเก็บในอ่างซ้ำจีลดน้อยลงจนกลายเป็นแอ่งน้ำขังเกิดการเน่าเสียแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นส่งผลกระทบต่อชุมชนโดยรอบทางกฟผ.แม่เมาะเองค่ะก็ได้ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำสำหรับใช้ทำน้ำพุเพื่อช่วยเติมออกซิเจนนำ EM ball นะคะแล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์เติมลงในแหล่งน้ำในช่วงระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2564 เพื่อเป็นการรักษาคุณภาพน้ำค่ะ
พร้อมกันนี้นะครับก็ได้ไปตรวจเยี่ยมสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบอัตโนมัตินะครับซึ่งเป็นของกรมควบคุมมลพิษที่มีการติดตั้งอยู่ที่บริเวณพื้นที่สำนักงานการประปาแม่เมาะนะครับเพื่อเป็นการควบคุมตรวจสอบแล้วก็แก้ไขปัญหาทั้งระบบในการจัดการด้านปัญหาสิ่งแวดล้อมจนได้รับการรับรองตามมาตรฐานสากลอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและก็ฝุ่นละอองขนาดเล็กภาพรวมของจังหวัดลำปางเองนะคะตอนนี้ได้มีการกำหนดมาตรการชิงเก็บลดเผาและการบังคับใช้กฎหมายขั้นเด็ดขาดค่ะโดยมีเป้าหมายที่จะลดจำนวนของผู้ป่วยลดจุดฮอตสปอตแล้วก็ลดจำนวนวันที่ค่า PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานให้น้อยกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
นี้นะครับ
แล้วก็หมอกควันนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงดังนั้นในปี 64 นะครับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เราเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดในการที่จะขอความร่วมมือแล้วก็ผ่านไปยังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชิงเก็บก่อนเพื่อลดเผานะครับเก็บวัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตรเก็บวัสดุที่สามารถเป็นเชื้อเพลิงได้ในพื้นที่ป่าซึ่งในปี 64 นี้นะครับ ถ้านับเวลาเดียวกันของปีที่แล้วก็ยังถือว่าจุดความร้อนหรือปริมาณPM 2.5 ค่าเฉลี่ยใน 24 ชั่วโมงนั้นเนี่ยยังน้อยกว่าเดือนมกราคมของปีที่แล้ว
ในโอกาสนี้นะครับทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้ไปพบปะกับตัวแทนพี่น้องประชาชนชุมชนบ้านห้วยคิงหมู่ที่ 6 ในเขตตำบลแม่เมาะนะครับเพื่อเป็นการรับฟังปัญหาความเดือดร้อนแล้วก็การขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านซึ่งก็ต้องการให้มีการเร่งรัดในการอพยพประชาชนในเขตพื้นที่ให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่จัดสรรใหม่นะครับแล้วก็ข้อเรียกร้องกรณีขอเอกสารสิทธิ์ที่ทำกินของชาวบ้านในชุมชนบ้านเวียงหงล้านนา ซึ่งก็เป็นปัญหาดังกล่าวเนี่ยทางจังหวัดลำปางก็ได้มีการสำรวจพื้นที่ป่าเสื่อมสภาพ แล้วมีการจัดสรรที่ดินที่ทำกินให้กับประชาชน พี่น้องเกษตรกรที่ยากจนไปแล้วกว่า 11,000 ไร่นะครับ และในปี 2564 ก็จะมีการเร่งดำเนินการจัดสรรที่ดินทำกินให้อีกกว่า 5,000 ไร่นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง